สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผมราชาโจอี้วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาโปรแอปโปรเกมนะครับแอปโปรสีเขียวๆนี่นะครับนี่ไงครับทุกคนเห็นไหมครับแอปนี้เลย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมให้เป็นหนึ่งครับเดี๋ยวผมให้พิมพ์เข้าไปใน Google นะครับ พิมพ์เข้าไปใน Google เลยอ่ะผมให้ผมละอ่ะพิมพ์เลยครับพิมพ์เลย stop ไปก็ได้นะครับ stop ไปก็ได้อ่ะออกไปเลยนะครับไป ก็ผมโปรเกมอะไรรู้ไหมครับ แล้วกดเข้าไป เออไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บนึงเราคัดลอก เออเราเอออะไรวะพิมพ์เสร็จแล้วแล้วก็มาใส่ใน Google เลยนะครับแต่ผมใส่แล้วนะครับนี่ผมใส่แล้วนี่ อันนี้นะครับอันนี้เลย แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้เลย ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับแต่ผมดาวน์โหลดมาแล้วครับ แล้วก็มันจะมีเกมทุกเกมให้ดาวน์โหลดนะครับ ผมโปรเกมนี้นะครับทุกคนมาดูเลย ผมโปรเกมนี้นะครับโคตรดีเลย ดูครับดูไว้นะครับ ผมโปรเกมนี้แล้วโคตรสนุกเลยนี่ครับดูดูดูไว้ครับเงินผมทุกคนดูเงินผม คนดูเงินผมดิคนดูเงินผมนะครับ เออผมซื้อได้ทุกอย่างอ่ะ ดูดูซื้อทุกอย่างงูไม่ได้งูผมโปรเกมนี้นะคนดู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 ไว้นะดูไว้นะดูไว้น้องดูไว้นี่ผมมีแค่นี้เองดูไว้ผมจะเอาระเบิดเนี่ยโอ้เดี๋ยวนี่แหละมาเนี่ยว้ายไฟไหม้เอาเหรอน้องเอาเหรอมึงเกาเหรอควายมีมีดไหนฮี่ไม่มีคนเอาเหรอผมบอกให้มีคนเอาผมบอกเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอควายเป็นเหี้ยอะไรฮะเป็นควายอะไรไม่เสือกเหี้ยอะไรวะเป็นเหี้ยอะไรเป็นควายอะไรไปเรียกรถก่อนครับ ขอเรียกรถก่อนแล้วมีเครื่องบินนะครับเร็วใช้เงินผมซื้อได้รถเต็มที่มาแล้วว้ายเออ RPG เหรอมึงไม่ใช่ลูกซองเหรอมึงลูกซองอยู่นะเออ API API ครับเอ้ยหนีหนีบินกูจะตายแล้วเนี่ยเอ้ยหนีเขาทำไมขี่ไม่ได้อ่ะเออขี่ได้แล้วยกล้อยกล้อเอ๋นี่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออปอบกินหัวมึงเอ้ยใครจะตายแล้วขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยมามึงเตรียมตัวตายมีลูกซองเลือดเตรียมตัวตายมึงดูเลือดกูแป๊บหนึ่งกูป้องกันเฮ้ยหัวแตกหัวแตกมาเข้ามาแล้วหัวแตกครับ เอื้อ กูตาย ก็ขอแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย